Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
เอาละนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ Bright นะครับ ซึ่งเราจะเอามาเล่นในตำแหน่ง jungle นะครับ แล้วก็เกมนี้เราจะเจอป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีทั้งทีเน็กนะครับ แล้วก็ roam ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นแอนเน็กเนาะ ส่วน roam เราก็จะเป็นแก๊กนะครับ จริงๆอันนี้คือยังเล่นไม่เป็นนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ เผื่ออันไหนคือมันผิดพลาดเนี่ย อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนอันนี้คือเราคุยกับทีมมาแล้วนะว่าพอไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็เล่นไม่เป็นนะอะไรอย่างงี้ แต่เพื่อนว่าหยิบมาเถอะเนาะ <laughs> อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายตัว skill กันนะครับ ตัว skill passive ของมันนะครับ มันจะทำการปรับระยะการตีใกล้หรือว่าตีไกลตามความเหมาะสมที่เรายืนอยู่ในจุดๆนั้นนะครับผม ซึ่งถ้าเรายืนอยู่ห่าง ตัว creep หรือว่าฮีโร่นะครับ มันจะทำการตีไกลนะครับผม แต่ถ้าเราเดินในระยะประชิดนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นการตีใกล้ให้นะครับผม ซึ่งไอตัว stack ที่มันขึ้นในตัว creep หรือว่าศัตรูนะครับ ตัว stack เนี่ย มันจะทำให้เราเจาะเกราะได้นะครับ เนี่ย จะเห็นได้ว่าเมื่อไหร่ที่เราตีนะครับ มันจะทำการเก็บ stack ไว้ให้นะครับ แล้วก็ตัว skill หนึ่งนะครับ มันจะทำการ มันจะเรียกว่าไงอ่ะปาหอกหรือเปล่า มันจะทำการปาหอกนะครับ ไปในระยะที่เรา mark เอาไว้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะทำ damage ด้วยกัน2รอบนะครับ ยิ่งถ้าครั้งที่2เราใช้โดนนะครับ ฝั่งตรงข้ามจะติด stun นะครับ แม้แต่ creep ก็ติด stun นะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อกี้มันติด stun ให้นะครับ โอเค เรา kill ได้แล้ว แล้วก็อธิบายอีกนิดนึงนะครับ ตัว skill หนึ่งนะครับ มันสามารถข้ามกำแพงได้นะครับ ถ้าใช้ดีๆ ตัวมันจะข้ามกำแพงได้นะครับ แล้วก็สามารถเปิด map ได้นะ เผื่อตัวไหนที่มันอยู่ในพุ่มนะครับ เราสามารถปาตัว skill หนึ่งไปได้นะครับ มันจะ เข้าไปโดนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าโดนทั้ง2ตัวไหม ถ้ายืนชิดกันเนาะ แต่รู้สึกว่ามันจะทำการเปิด map ได้นะครับ แล้วก็ตัว skill 2นะครับ เมื่อถ้าเรากดใช้ตัว skill 2เนี่ย มันจะทำการพุ่งเข้าไปโจมตีในระยะใกล้นะครับ กด skill 2เข้าไป สวยงามครับ เฮ้ยแก๊กดึงสวยต่อเลยครับ จะเห็นได้ว่าตัว skill 2นะครับมันจะส่วนใหญ่ผมจะใช้ คู่กับตัว skill 1นะครับเมื่อ skill 1ติด stun ได้เนี่ยก็จะใช้ตัว skill 2แล้วทีเนี้ยเมื่อไหร่ที่เราใช้ตัว skill 1และ skill 2โดนนะครับตัว skill 2เนี่ยมันจะทำการ ลด cooldown ให้ 50% นะครับหลังจากที่เรากดใช้นะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ตัว skill 1เข้า fight นะครับคือเราเดินเข้าไปกด skill 2ดื้อๆนะครับตัว skill 2เนี่ยมันจะทำการ cooldown ที่ค่อนข้างนานขึ้นนะครับก็คือตามปกติที่มัน cooldown ของมันเลยนะครับผมส่วนทีนี้เราจะมาพูดถึงตัว ulti ของ Bright กันนะครับจริงๆผมก็ยังไม่ได้รู้ลึกขนาดนั้นนะครับรู้แค่ว่าเมื่อเรากด ulti นะครับมันจะมีเกจอยู่ตรงบนหัวเนาะ มันจะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ6วินะครับซึ่ง3วิแรกเราจะทำ เราจะเหมือนเป็นอมตะนะครับผม ไปก่อนไปก่อน เฮ้ยนิดเดียว ไม่ทันไม่ทันอย่างที่บอกนะครับว่าช่วง3วิแรกเนี่ย ตัวเรามันจะกึ่งอมตะแล้วกันนะครับผม ยิ่งถ้า เราโดน damage สะสมเนี่ยไอตัว3วิแรกที่เราทำมาเนี่ยมันสามารถไป หักล้างกับตัวเลือดใน3วิหลังได้นะครับซึ่งหมายความว่าถ้าเราโดน damage ในช่วง3วิแรกนะครับเราเป็นอมตะก็จริงแต่เราก็มีโอกาสตายใน3วิหลังเหมือนกันนะครับถึงแม้ใน3วิหลังนั้นเราจะไม่ได้โดนตอดหรือว่าไม่ได้โดน damage เลยก็ตามนะครับ แล้วทีนี้นะครับถ้าถามว่าตัว ulti นะครับใช้ในจังหวะไหนดีนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้ในจังหวะที่เรากำลังจะ last ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ให้เราทำการกด ulti นะครับถึงแม้เราจะโดนตอด damage ในช่วง3วิแรกนะครับแต่ถ้าเราทำการ kill ฝั่งตรงข้ามได้นะครับตัวเลือดมันจะเด้งคืนมาให้เรานะครับซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเด้งคืนเต็มร้อยที่เราเสียไปจากฮีโร่ตัวนั้นหรือไม่นะครับผม แต่มันจะทำการเด้งเลือดมาให้เราคืนนะครับ อธิบายประมาณนี้น่าจะพอเข้าใจเนาะ อันไหนที่ผิดพลาดไปอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็จะแถมให้อีกนิดนึงนะครับตัว ulti ของมันนะครับเมื่อกดใช้แล้วนะครับแล้วเราสามารถ kill ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับตัว skill 2นะครับมันจะทำการ reset ใหม่แล้วพร้อมใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผมแต่ย้ำนะครับว่าเราต้องเป็นฝ่ายที่ kill ได้นะครับ เราจะ last ก็ได้นะครับเราจะ kill เองก็ได้แต่เราต้องได้ kill นะครับตัว skill 2ของ ulti เนี่ยมันจะทำการ reset ให้ใหม่นะครับ ไปพร้อม fight อธิบายมาเยอะแล้ว จริงๆก็ไม่ได้เล่นเป็นเนาะแค่แบบว่าอยากลองเล่น skill 1โยนเข้าไป skill 2เกาะ ulti เลยครับโถมโถมเนี่ย คือโดน damage ก็โดนหนักมากเลยนะ เฮ้ยด้วงโอ้ยติดหอกสวยแล้วสวยแล้วปั๊มเลือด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 โอ้ยดวงทิมแน่เรียบร้อย ไม่น่าห้าวเลย กลับไปฟาร์มต่อดีกว่านะ ปล่อยเพื่อนเราหิวกันไปแล้ว <laughs> โดนมาตัวแรกรู้สึกเจ็บไม่เบานะครับ อีกอย่างนะครับฮีโร่ตัวนี้นะครับจำไว้เสมอนะครับว่ามันคือ carry นะครับ carry ดีๆนี่เองนะ ถึงแม้ damage มันจะพอๆกับ assassin ทั่วไปในช่วงต้นเกมนะครับ แต่มันก็บางมากเลยนะ บางกว่า assassin หลายๆตัวนะครับผม ต่อไปโยน skill หนึ่งนะ มีใครอยู่ไหม เช็คหลอนนะครับ ป้อมบนก็เสียไปแล้วนะครับ กลับไปฟาร์มต่อนะครับ อย่างช่วงต้นเกมนะครับเราจะออกตัวชิ้นฟาร์ม 250 นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นรองเท้าตีเร็วนะครับสำหรับใครที่จะออกตัวคีแดงนะครับ ให้ออกตัวรองเท้าตีเร็วไปเลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องไปออกรองเท้ากัน CC นะครับ เพราะว่าตัวคีแดงเนี่ยมันจะทำการกัน CC ให้อยู่แล้วนะครับ 30% คล้ายๆเหมือนกันกับรองเท้ากัน CC นะครับผม โอ้ยเพื่อนเราเรียบร้อยร่วงเหรอ ได้ไหมไฟหน่อยโอ้ยโอเมน ulti สาวเลยครับ สาวไป skill 2เกาะ โอ้โหทำไมมันถึกกันขนาดนั้น skill 1โยก เฮ้ยคิวยากคิวเย็นจริงๆไอตัวนี้ คือถ้าเล่นเป็นอีกนิดหน่อยเนี่ย คิดว่าน่าจะพอเล่นได้นะครับ เคลียร์ creep ไปนะครับผม ว่าคือบางทีมันจังหวะที่กด ulti อะเรารู้แหละว่าเรากด ulti นะครับ แต่เราไม่รู้ว่ามันหมดเมื่อไหร่นะครับ คือบางทีเราไม่ได้สังเกตตัว ulti ของมันนะครับ ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่นะครับ และอย่างเมื่อเรากด ulti เนี่ย ตัว skill ที่เราใช้ได้นะครับ ก็จะใช้ได้แค่ skill 2นะครับ กับตีธรรมดาเท่านั้นเลยนะ skill 1โยกเข้าไปหาหน่อยปึ๊บ skill 2เกาะครับ ตันได้ก็ต้องเกาะไป skill 2ตีไป skill 2มาลัดล้วนๆเลยนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้คีย์เหลืองมาแล้วนะครับ น่าจะมีโอกาสติดคีย์ได้บ่อยขึ้นนะครับผม เดี๋ยวชิ้นต่อไปเราจะขึ้นเป็นโอมิอาร์มเลยเนาะ จริงๆตัวเซตนี้นะครับก็โอเคอยู่นะสำหรับคนที่ชอบเล่นไบค์ในตำแหน่งที่ตีไกลนะครับผม แต่ถ้าตีใกล้อะผมส่วนใหญ่ผมชอบแบบแนวล้วงมากกว่านะครับ ไม่ค่อยชอบทำ damage อยู่ด้านหลังนะ มันไม่ค่อยชินยังไงก็ไม่รู้ โอ้โหโดนล็อกเรียบร้อย อื้อหือพาเพื่อนซวยไปด้วย โอ้โห เพื่อนตายเกือบยกตี้ ความผิดเราเองเพื่อนเราขอโทษ เหมือนอย่างที่บอกนะครับ คือผมชอบในจังหวะคือจังหวะล้วงซะมากกว่านะครับ จริงๆไอเทมอาจจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆ ก็น่าจะใช้ยืน fight ต่อเรื่อยๆได้อยู่นะครับผม แต่อันนี้เราเอาเป็นเซตแบบห่างๆอย่างห่วงๆไว้เนาะ ก็คือจะเล่นในการซ้อนเพื่อนนะครับผม รอเพื่อนเปิด fight ก่อนแล้วเราค่อยตามนะครับ แอนเน็ตอยู่ ใจเย็นนะครับ รอด้านบนเข้ามา อุ้ยซาต้าแก๊กดึงสวย ulti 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 ตีไป ตีไป skill 2รีแล้ว เอ้า เอ้า จะ skill 2กระโดดใส่สลิม โอ้โห โดนขัง นึกว่าโดนขังแล้วจะ warp ตัว skill 2เข้าไปหาฮีโร่ที่เราแบบ หันหรือว่า mark ไว้ได้นะครับผม เปล่าเลย คือติดโซ่อยู่นะครับ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย ดันป้อมกันดีกว่าเพื่อน late นานมันก็ใช่ว่าจะดีนะ <laughs> ยิ่งเราเล่นไม่เป็นอยู่นะครับ โอ้ยโอ้ย โดนแอนเน็ต ไปเราไปดักกันดีกว่า เจ้าสลิม ปา skill 1ย้อนหลังครับ ตี ตี นี่หอกนายกับหอกเราดูซิใครแรงกว่ากัน <laughs> เปล่าเลย มันเลือดน้อยนะครับผม แล้วก็ลืมอธิบายตัว passive มันอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเราทำการเก็บ stack เรื่อยๆนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าตัว เจาะเกราะเนี่ย มันจะขึ้นเจาะเกราะขาวด้วยนะครับ มันจะทำ damage จริงนะครับผม หลายคนน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แต่ก็ อาจจะต้องใช้ skill play กันนิดนึงนะครับ ได้ dark แล้ว ส่วนในจังหวะฟาร์มนะครับ ช่วง ฟาร์มผมก็แนะนำว่าให้ใช้ตัว skill 1นะครับ ในการใช้ฟาร์ม แล้วก็ ตามด้วยตัว skill 2นะครับ เมื่อถ้าเราใช้ 1 แล้วก็ 2 นะครับ ตัว skill 2เนี่ยมันจะ ลดเร็ว ตัว skill 2นะครับ มันจะ cooldown ได้เร็วขึ้นนะครับผม เหมือนจะมี fight เพื่อเราโดนขังแล้ว เปิด skill 1เข้าไป กลาง ulti เลยครับ สาว สาว สาวได้สาวเอา ยิงฟรีแล้ว ปิ้ว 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 skill 1 skill 2เกาะ เกาะ skill 2เกาะ ไปไหน skill 1ไล่ประชิดหน้าเลยครับ สวย เฮ้ย ทำไปได้ไง ตกใจตัวเองเหมือนกันนะ <laughs> ทำไปได้ยังไง รอดมาได้ไงดีกว่า สวยมากเลยเพื่อนเพื่อนไฮยาเตะ ล่อซื้อได้สวยนะครับ ไปเราน่าจะเข้าบ้านใหญ่เขาได้นะ ไม่สนป้อมแล้วครับ สาวป้อมอย่างเดียวเลย เฮ้ยมันเกิดแล้ว มันเกิดแล้ว อยู่ห่างกันไว้หน่อยสิเพื่อน เดี๋ยวมัน ulti ทิ่มขึ้นมาเนี่ย เรียบร้อยเลยนะ2ตัว โอ้โห ซาต้า ซาต้า ซาต้ามันบินแล้ว ชิบหายแล้ว skill 2เกาะมันเข้าไปทำไม เฮ้ย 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 หมดแล้ว หมด skill แล้วเพื่อน เอ้ย เรียบร้อย ดันตาย เอาตอนจบเกม คิดว่าเพื่อนน่าจะ จบบ้านได้แหละนะ เอามันเลยเพื่อน จบเกมได้แล้ว กำลังสวยเลยนะ แบบว่าก่อนจบเกมแบบ quad kill อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาตายตอนจบเกม <laughs> บ้าเอ้ย บ้ากะละมัง โอเคนะครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการรีวิวฮีโร่ตัวใหม่นะครับ นั่นก็คือ Bright นะครับผม จริงๆก็ยังไม่ได้ถือว่า เล่นเป็นนะครับ หรือว่าเล่นดีนะครับ อันนี้ผิดพลาด รายละเอียดของ skill ไหน อันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะพอเข้าใจเนาะในการอธิบายในแต่ละ skill นะครับผม ยังไงถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย